โอ้โห
ชื่นใจว่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือแล้วก็เสียงกรี๊ดแล้วก็ที่ช่วยกันร้องเมื่อกี้ด้วยนะคะ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคอนเสิร์ตคู่ใครคู่มันหรือว่าแกรนด์คอนเสิร์ตนะคะ ต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เราสองคนชอบกันมากๆจริงๆเราอยากจะไปร้องที่ คอนเสิร์ตที่อเมริกา แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ซ้อมด้วยกัน ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเอามาร้องในคอนเสิร์ตนี้ดีกว่า เพราะว่า เชื่อว่าในการจะเป็นคู่ใครคู่มันไม่ว่าจะเป็นคู่จิ้นหรือคู่จริง เราอาจจะเจอ โมเมนต์ที่โอ้โหต้องแลกอะไรหลายอย่าง มีทั้งความสุข แล้วก็บางอย่างที่เราอาจจะไม่สามารถที่จะแบบรับไหวในบางครั้ง แต่เชื่อว่ามันจะผ่านไปได้ ถ้าหากว่าเราเลือกที่จะแคร์คนที่เรารักหรือว่ารักเราจริงๆ อย่างตามเพลงเลยว่าอาจจะไม่ต้องให้คนทั้งโลกมารักอิงลอดก็ได้ <laughs> หรือว่าทุกๆคู่ก็ได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณจริงๆสำหรับ
แต่ว่าเราต้องรักกันเองนะ
สักหน่อยสักหน่อย ยังไม่ชินยังไม่ชิน ถือว่าเพลงนี้เหมือนเป็นการสลับโพเลยก็ว่าได้
เดี๋ยวก็ชิน
<laughs> จริงๆเพลงนี้เนี่ยเรา อะไร
เอาจริงเราเหมือนรุ่นแบบตายายมาเล่น
เหมือนนั่งดูหลานๆแล้วก็ เป็นเพลงที่เราใช้ร้องที่คอนเสิร์ตที่อเมริกา แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ร้องที่ไทยวันนี้ก็เลยอยากจะเอามาร้อง เพราะว่าถือเป็นอีกหนึ่งเพลงที่สนุกแล้วเราก็ชอบมากๆนะคะ อันนี้คือช่วงท้ายของคอนเสิร์ตเราจริงๆนะคะ ก็ สนุกไหมคะ มีความสุขไหม ถ้ามีโอกาสได้เจอจะมาเจอกันอีกไหมคะ จริงๆต้องขอบคุณนะคะที่วันนี้เนี่ย ทุกคนมาหาพวกเราจริงๆเนี่ยมันได้รับความอบอุ่นตั้งแต่แบบช่วง meeting เลยที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริงๆไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็แล้วแต่ปี 2022 หรือว่าปี 2023 ไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนก็แล้วแต่แต่วันนี้เรารวมตัวกันเป็นครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ ต้องขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยที่ดูอยู่ทางกลุ่มปิดในตอนนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็ คือเราไม่ได้หวังอะไรเลยอยากให้ทุกคนมีเสียงหัวเราะแล้วก็มีรอยยิ้มอยากให้เลือกเสพในสิ่งที่มีความสุขอันไหนที่เรารู้สึกว่าโอ้โหมันไม่มีความสุขเลยดูแล้วมันเครียดเราก็ข้ามผ่านไปเราสามารถที่จะเป็นผู้เลือกได้เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือก่อนที่เราจะ ไปสู่ช่วงสุดท้ายแบบของสุดท้ายจริงๆ เราอยู่กันด้วยความรักเราอยู่กันเป็นครอบครัวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอ้ ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าเพลงนี้ ต้องขอบคุณป๊าป๊านวัดก่อนนะคะป๊าป๊าอยู่ไหนเนาะ ไฟมันมืดมาก ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับป๊าป๊าหน่อยได้ไหมคะ จริงๆคอนเสิร์ตจะสมบูรณ์ไม่ได้ถ้าหากว่าเราไม่มีเบื้องหลังแล้วก็ทีมงานทุกๆคนรวมถึงป๊าป๊าที่สร้างคอนเสิร์ตให้กับ ปีจริงๆตอนแรกเนี่ยเหมือนเราทราบมาว่าเราจะได้เป็นอิงลอดจะได้เป็น guest รับเชิญแต่ว่าพอท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ดีใจที่เหมือนเรายกครอบครัวปี 2022 ได้มาร่วมงานกับปี 2023 แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคอนเสิร์ตมันสนุกมากขึ้นแล้วมันก็สมบูรณ์มากขึ้น
ใช่ก็จริงๆเป็นเหมือนคอนเสิร์ตครอบครัวแกรนด์นะคะ ก็ต้อนรับน้องๆปี 2023 แล้วก็พวกเราที่ว่า 2022 ได้มีโอกาสได้มาขึ้นร้องเพลงมาโชว์ให้ทุกคนดูในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกก็คือเราเป็นครอบครัวแกรนด์จริงๆ ไม่ได้จำกัดเลยว่าเป็นปีไหนต่อปีไหนนะคะ อยากให้อยู่แล้วก็รักกัน support กันนะคะ กันแบบเป็นครอบครัวอย่างนี้ไปนะคะ ก็อยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจอยู่ด้วยกันด้วยความรักนะคะ
เราพูดอะไรผิดไหม ไม่เนาะโอเค เพลงนี้นะคะจะบอกว่าเป็นโชว์ คือที่กรี๊ดนี่คือกรี๊ดให้พวกเราใช่ไหม อ๋อ ตกใจนึกว่าใครโผล่มาอ๋อไม่ใช่เนาะ
หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าสิ่งที่เรามอบให้กันบนเวทีเมื่อกี้คืออะไร <laughs> แม่บอกว่าหน่อไม้ฝรั่งไม่ใช่ค่ะ ตอนแรกมันเคยเป็นดอกกุหลาบที่สวยงามนะคะ แต่ด้วยความที่มันก็อาจจะนานมาแล้วนะคะ
มาแล้วใช่
ใช่ ก็เป็นดอกกุหลาบที่เคย ได้จากพี่ไผ่หลิวมานะคะ ก็ เอาจริงๆตอนที่เก็บไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะจำได้ไหม เพราะว่าเขาให้ตอนเมา <laughs> ไม่หมายถึงเมาเครื่องบินค่ะ แบบว่า เอ้า เฮ้ย ร้องไห้แล้วนะ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ก็อย่างน้อยก็ได้มอบให้แล้วก็ฝากเก็บรักษาต่อด้วยนะคะ 感谢大家的支持，我们有我有อุ้ยตื่นเต้นว่ะไม่เคยตื่นเวทีขนาดนี้เลยนะเออ希望我们有继续在中国见面，谢谢妈妈。
谢谢妈妈。
ตื่นเต้นมาก แล้วก็จริงๆที่สำคัญนะคะ
ใช่
งานคอนเสิร์ตวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
จริงๆ พวกเราต้องขอขอบคุณนะคะป๊าป๊านวัดนะคะ
ป๊าป๊านวัดนะคะ
แล้วก็
ต้องขอบคุณด้วย
ขอบคุณที่ให้โอกาสได้จัดงานคอนเสิร์ต แล้วก็ให้โอกาสพวกเราได้ขึ้นมาร้องเพลงคู่กันแบบนี้นะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ใช่ทำให้แบบว่า ใช่
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อน เออพอดีผิดคิวขอโทษ เฮ้ย เราเงยหน้าทำไม เดี๋ยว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 คือมันผิดคิวนิดนึง
ไม่ใช่
เฮ้ยเสียงออกไมค์ด้วยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ฮะ
บอกว่าให้หมุนไง
อ๋อ ไม่ไม่แต่ประเด็นเราอะจะจุบจมูกเฉย
ไม่ใช่ เรานัดกันว่าจะหมุนแบบนี้ หมุนดิหมุนให้เขาดูก่อนเร็ว
ๆอ๋อเดี๋ยวต้องไปคุยกัน ข้างล่างหน่อยแล้ว เงยหน้าขึ้นมาทำไมเนี่ย อะไรนะ ก็ดีใจนะคะ ขอบคุณเสียงกรี๊ดทุกคนไหนขอเสียง ชาวมีนเบฟหน่อยจ้า โอ้โห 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 โอ้โห
นี่คือเสียงของลูกเม่นใช่ไหมไม่ใช่เสียงคน อันนี้คือลูกเม่นล้วนๆ
มีรูปแม่นแฝงตัวอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะวันนี้ คอยยังชั่วหน่อยจะได้มีแรงร้องเพลงถัดไปนะคะ เอาล่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่มากรี๊ดมาให้กำลังใจพวกเรา ขอบคุณที่อินกับความเป็นเราสองคน เต้าดื้อสองคนของบอสนะคะ บอสชอยไหมล่ะจ๊ะ